ถ่ายกอไผ่เข้าไปแล้ว เอาครับ อาจารย์ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ เอาละครับ ผ่านกอไผ่ไปเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เราก็อยู่ที่เมืองกาญนะครับ กาญจนบุรี กอไผ่เต็มเลยครับ วันนี้เรามาเที่ยวเมืองกาญนะครับ อืมนี่ครับมะพร้าวเมืองกาญมีไม่เยอะครับมีประมาณต้นสองต้นครับ แต่ว่าโอ้โหบางบ้านเขาก็มีเยอะครับแต่บ้านนี้เขามีสองต้นครับ เราก็ซื้อนะครับอยู่ที่เมืองกาญครับนี่ไผ่ครับ เมืองกาญจนบุรี คุณผู้ชม ที่รับชมอยู่ เฮ้ย ติดกอไผ่ไหมอาจารย์ ขึ้นไปค้างกอไผ่ร้องลิงๆเลยนะ ลงมาแล้วครับท่านผู้ชมนั่นไงอาจารย์ โอ้โหสวยงามมากครับ อ่ะ โอ้โหสวยงามมากครับ ไงครับสวยงามสวยงาม สวยงามมากครับ สวยงามมากสวยงามมาก นี่ครับพระเมืองกาญเราจะเอาพระเมืองกาญไปลองแกงดูรสชาติเป็นไงครับเราก็ไม่เคยมากินเหมือนกันครับ อืม เย็นนี้อาจารย์เขาจะทำบัวลอยไข่หวานครับ มาขึ้นเย็นเมืองกาญเลยครับ คันมะพร้าวมันๆเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ลองกินมะพร้าวเมืองกาญเลยครับกอไผ่เต็มเลยครับ ไงครับเข้าเป็นอยู่ในกอไผ่เลยอาจารย์ ลงแล้วครับ โอ้ อาวุธไม่เอาเลยครับทิ้งเลยครับ อาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วครับเข้า สู่กอไผ่ครับ เลื้อยลงมาแล้วครับดูด้วยว่าจะปาจะถึง ธรรมชาติอย่างปลอดภัยไหมครับ เลื้อยลงมาแล้วครับ เราก็อยู่ที่เมืองกาญนะครับ อาจารย์จะเข้ากอไผ่นะครับกล่าวว่าจะเอาหน่อไม้ไปในหน่อไม้ขึ้นเต็มเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวัสดีครับอาจารย์ก็เลยสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัยครับสวัสดีครับ